อบอุ่นหัวใจ แค่สี่ขวบ รู้เลยโตมาอย่างดี เปิดนาทีน้องวีจิ ทำแบบนี้ให้พ่อหนุ่มศรรามกลางเวทีคอนเสิร์ต ทำเอาผู้ชมในฮอลล์เอ็นดูกันหนักมาก หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดดิน เป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนาน คุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์ และคุณแม่มายุรี โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดหนุ่มศรรามได้ขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ต Grammy อาร์ เอส Concert Hit หนึ่งร้อย โดยได้รวมศิลปินดังของทั้งสองค่ายมารวมตัวกัน โดยหนุ่มศรรามก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ และงานนี้ยังมีกำลังใจแสนพิเศษจากบุคคลสำคัญอย่างลูกสาวน้องวีจิ หอบดอกไม้ขึ้นเวทีไปแสดงความยินดีให้กับคุณพ่อ เรียกได้ว่าทำเอาผู้ชมในฮอลล์เอ็นดูกันหนักมาก